สวัสดีค่ะ วันนี้ Chom จะพาไปดู How to ปั๊มเหรียญทานาทอสเพื่อเอาไปแลกขนนกกันค่ะ ตัวละครจะต้องมีเลเวล 80 ขึ้นไป และสามารถทำได้ทั้ง 3 ตัวละครใน 1 ID ค่ะ โดย quest นะคะ เราจะสามารถดูได้ด้านขวามือเป็น quest สีเหลือง จะเริ่มที่ตัวเมืองพอนเทล่าค่ะ โดยชื่อ quest นะคะ จะมีคำว่าภัยพิบัติอยู่ค่ะ โดยเราจะไปรับ quest กับ NPC บาทหลวง ซึ่งยืนอยู่หน้าโบสถ์พอนเทล่าหรือที่เรารู้จักกันว่าโบสถ์แต่งงานนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเราก็คุยกับ NPC แล้ว NPC ก็จะส่งเราไปคุยกับ NPC อีกหนึ่งตัว ซึ่งยืนอยู่ด้านบนสุดของเมืองพอนเทล่าค่ะ NPC ตัวนี้นะคะ เมื่อเราคุยเสร็จนะคะ เขาจะพาเราวาร์ปไปสู่เมืองจูโน่ค่ะ เมื่อเรามาถึงเมืองจูโน่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เดินตาม quest ไปที่ด้านขวาสุดของ map นะคะ เพื่อเดินทางไปทานาทอสทาวเวอร์โดยการคุยกับ NPC ที่อยู่กับเรือบินได้เลยค่ะ หลังจากเราถูก NPC ส่งมาที่ทานาทอสทาวเวอร์แล้วนะคะ เราก็เช็คก่อนเลยค่ะว่าตอนนี้เรามี Rune Coin อยู่เท่าไหร่ อย่างของ Chom นะคะ Chom มีอยู่ที่ 143 Rune Coin หลังจากนั้นนะคะก็ให้ดูที่ map ค่ะ จะมี quest ขึ้นทั้งหมด 2 quest นะคะ คือ quest ที่อยู่ด้านล่าง map กับอยู่ที่บน map นะคะ ให้เราวิ่งไปคุยกับ NPC ที่อยู่ด้านบน map ค่ะ หลังจากที่เราคุยกับ NPC ที่อยู่หน้าทางเข้าเสร็จนะคะ NPC จะส่งเราเข้ามาในโถงชั้นหนึ่งเพื่อมาเดิน quest ต่อ โดยเราควรจะต้องเตรียมของใส่มาเพื่อทำ damage นิดนึงในการยิงมอน2ตัวนี้ให้ตายนะคะ ถึงจะจบ quest ได้นะคะ หลังจากที่เราฆ่ามอนตายนะคะ เราก็คุยกับ NPC อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ Valkyrie จะออกมาและแอนิเมชันก็จะ run ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะถูกส่งกลับมาที่ map ด้านนอกอีกครั้งหนึ่ง หลังจากถูกส่งมาแล้วอะค่ะ ให้เราวิ่งขึ้นไปคุยกับ NPC หน้าทางเข้าทานาทอสเหมือนเดิมนะคะ NPC นะคะก็จะมีคำถามขึ้นมาให้เรา 3 คำถามนะคะ ให้ตอบ O ทั้งหมดทั้ง 3 คำถามเลยค่ะ จบตรงจุดนี้นะคะ เราจะได้เหรียญทานาทอสทั้งหมด 5 เหรียญนะคะ ต่อมานะคะ quest เนี่ยก็จะพาเราไปสู่ขั้นตอนของการลงดันทานาทอสทาวเวอร์ซึ่งตัวเราเองอะเลือกลงระดับโนวิดเพราะว่ามันจบง่ายดี โดยเราก็ให้เพื่อนเราอะค่ะที่เป็นตัวหลักเลเวล 160 เนี่ยมาแบกเราลง แต่ว่าการลงเนี่ยเราจะไม่สามารถลง 2 คนได้ จนจบทั้ง 4 ชั้น ชั้น 1 2อะค่ะ ใช้ 2 คนได้ แต่พอถึงชั้น 3 เนี่ย เราจะต้องใช้คนทั้งหมด 4 คน เพราะว่ามันมีลูกแก้ว 4 ลูก เราจะต้องเก็บทุกลูก ดันเนี่ยถึงจะเปิดให้เราเริ่มตีมอนได้ค่ะ เมื่อเราผ่านดันทานาทอสนะคะ ในแต่ละชั้นได้เนี่ย เราก็จะได้รับเหรียญทานาทอสเพิ่ม เช่น ผ่านชั้น 1 เราก็จะได้ 5 เหรียญ ผ่านชั้น 2 เราก็จะได้เพิ่มอีก 5 เหรียญ ผ่านชั้น 3 เราก็จะได้เพิ่มอีก 5 เหรียญ แต่เมื่อเราผ่านชั้น 4 เนี่ยค่ะ เราจะยังไม่ได้รับเหรียญทานาทอส ซึ่งเราจะต้องออกไปข้างนอกดันนะคะ เพื่อไปคุยกับ NPC ที่ยืนอยู่หน้า dungeon เหมือนเดิมค่ะ เมื่อเราคุยจบแล้วนะคะ เราจะได้รับเหรียญทานาทอสเพิ่มอีก 15 เหรียญนะคะ หลังจากจบ quest ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะได้รับเหรียญทานาทอสทั้งหมด 35 เหรียญนะคะ ซึ่งเราสามารถเช็คได้ในกระเป๋าเราเลยค่ะ อย่างของชมนะคะ เริ่มที่ 143 นะคะ และตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด 178 ค่ะ เราจะได้เหรียญทานาทอสทั้งหมด 35 เหรียญต่อ 1 ตัวละครค่ะ นอกจากเหรียญทานาทอสที่เราได้รับจากการทำ quest นะคะ เราก็จะได้รับ Time Shard มาด้วย ซึ่งเป็นการยืนยันว่าเราได้ผ่าน quest นี้แล้วเรียบร้อย เราจะได้รับทั้งหมด 4 ชิ้น ซึ่งเรานะคะจะนำไปทำ quest ต่อหรือไม่ทำ quest ต่อก็ได้ค่ะสำหรับคนที่ลบตัวละครเด็กบ่อยๆนะคะ quest นี้ถือว่าห้ามพลาดเลยเด็ดขาดค่ะ เพราะว่ายิ่งเราทำบ่อยนะคะ เราก็จะได้เหรียญทานาทอสมากขึ้น แล้วเราก็จะไปแลกขนนกได้เร็วขึ้นแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ชมจนจบนะคะ